สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Redmi นะคะ
ต้องมาถามก่อนจะซื้อใหม่ก็ เดี๋ยวถ้าซ่อมไม่เท่าไหร่ก็ว่าซ่อมดี
เครื่องนี้เป็น Redmi Note 8 Pro นะคะ
กว่า
ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้
800
แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านข้างนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่เลือกของแถมด้านข้างด้วยกัน
ส่วนอันนี้ด้านบนนะคะ
ต้องการสายชาร์จ
โอเค
นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ อันนี้เดี๋ยวทัชสกรีนหน้าจอนะคะ อันนี้วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลย จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน0สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
ขี้เกลือน่าจะเยอะน่าดูนะ
นี่นะคะ
สนิม
มันจะเป็นเหมือนคราบถ้าเป็นคราบขาวๆมันจะเป็นขี้เกลือ
อืม
อันนี้หน้าจอเลื่อนไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ Redmi Note 8 Pro นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ